ไซต์และแอปพลิเคชันของทุกท่าน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อน้องคนพิการจังหวัดน่านวัน
ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าเรื่องของสุขภาพในแง่ของ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ก็คือความดันเบาหวานแล้วก็เรื่องของโรคไตเรื่องไขมันเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะคะ เราพบว่าเรื่องของหลอดเลือดสมองเรื่องของหัวใจเนี่ยเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนน่านนะคะแล้วเราไปวิเคราะห์ลึกๆเนี่ยพบว่าเกือบ 20% ค่ะที่เสียชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันหรือว่ามีปัญหาเทศบาลเมืองน่าน รวมทั้งนักท่องเที่ยวนะคะพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเนี่ยได้มีสุขภาพดีตามนโยบาย Quick Win 100 วันของรัฐบาลค่ะ
ความพยายามที่จะเป็นเมืองคนอายุยืนที่แท้จริง อายุยืนแบบสุขภาพดี ถนนคนเดินนี้ เมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ก่อนเรามาเปิด street food Food Health นะครับ โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลน่านร่วมกับสาธารณสุขจังหวัด ก็มาดำเนินการพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่เพื่ออาหารสุขภาพ แต่ว่าวันนี้ความพยายามของพวกเราก็ผมไม่ได้ไปฉีดยาให้เขาอะ แต่เราก็จะช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ประสาน
ซึ่งปกติท่านนายกไม่เป็นโรคความดันนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ย วัดเปิดงานคนแรกอาจจะ
ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆไป ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
หลายท่านด้วยกัน
เรา ให้นักท่องเที่ยว นี่เปิดวันแรก เปิดวันแรกพรุ่งนี้มาเปิดเลยโอ้โห
ย้ายผม
อ๋อคุณหมอครับ
ที่ถอนถอนกันนะวัดดีกว่า
คุณหมอประจำที่
กำลังจะว่า
จะได้วัดความดันเฉยเลย
เราเน้นเวลาช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมีตลาด ให้เขามารับบริการได้ นายก
ขออนุญาตมองกล้องนี้หน่อย
ความดันปกติครับ ปกติครับมาให้กำลังใจนะครับและที่สำคัญมาขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดน่าน ที่เลือกสสพรรคเพื่อไทยยกจังหวัด วันนี้ น่านและอุตรดิตถ์นะครับท่านมาเยี่ยมสองจังหวัด จังหวัดก็อุตรดิตถ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ยกจังหวัดทั้ง3เขต น่านก็ยกทั้ง3เขตทีนี้เลยมาขอบคุณมาให้กำลังใจแล้วก็มารับฟัง สิ่งที่พี่น้อง